ค่ะ มาดูกิจกรรมของผู้บำเพ็ญประโยชน์ระดับชั้นป สาม นะคะว่าวันนี้จะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ที่เห็นตรงหน้านี้นะคะกำลังจะทำการสอบผูกเงื่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังทำการทดสอบเงื่อนแรกนะคะ
ซ้ายขวาทับขวาเร็วๆ อ่าคุณโมจิได้แล้ว สองต่อเลยค่ะโอเค โอเค เดี๋ยว โมจินั่งลง เพื่อนทำไม่ได้สอนเพื่อนโอเค โอเคค่ะ ได้หรือยังคะ ได้แล้ว โอเคเงื่อนที่สอง เร็ว ต่อไปถ้ากลุ่มไหนออกมาทำมาทำได้เลยคุณให้เต้นนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วนะเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็สำหรับกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ในวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ